รู้ทันแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ฟังไว้สิได้บ่ตกเป็นเหยื่อ เรื่องราวเป็นจั่งใดมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ เรื่องมีอยู่ว่าผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรเข้ามาก็เลยหลอกล่อข้อมูลกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์จนรู้วิธีการหลอกเหยื่อ เบื้องต้นแก๊งนี่ก็สิรู้แค่เบอร์โทรของเรา หลังจากเขาโทรมาเขาก็สิหลอกล่อ หลอกล่อเอาข้อมูลจากเราเป็นต้นว่าหมายเลขบัญชี เลขบัญชีธนาคาร หลอกให้ส่งแอปธนาคาร หลังจากนั้นก็หลอกให้โอนเงิน แก๊งนี้ก็รู้แค่เบอร์โทรเราแค่นั้น มีคนบันทึกวิดีโอการสนทนาระหว่างแก๊งคอลเซ็นเตอร์กับประชาชนที่เขาตั้งใจสิมาหลอก ฟังกันยาวๆรู้ไว้สิได้บ่ตกเป็นเหยื่อ เรื่องราวเป็นจั่งใดมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ
เปิดเป็นธนาคารกรุงเทพชื่อของคุณนะครับ
ค่ะ
นายหลงแซ่หวังเนี่ยให้ประคำว่าได้ซื้อมาเล่มละหนึ่งสองพันบาทนะครับเพื่อทำการฟอกเงิน
ค่ะ
หลังจากฟอกเงินเสร็จเนี่ยจะให้อีกร้อยละสิบเปอร์เซ็นต์นะครับของเงินที่ฟอกและยอดเงินที่ฟอกสูงสุดถึงแปดล้านห้าแสนหกหมื่นบาทนะครับของบัญชีนี้
ค่ะ ค่ะ
หายไป ครับคุณรู้เรื่องนี้ไหม
ไม่ทราบเลยค่ะ
อ่าคุณจะมาบอกไม่รู้เรื่องนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่า คุณเนี่ยข้อมูลส่วนตัวของคุณเนี่ยรั่วไหลนะครับคุณ คดีนี้
แล้วจะต้องทำยังไงอะคะ
การทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับเป็นไปตามขั้นตอนว่าด้วยหลักฐานคดีนี้เป็นคดีใหญ่ระดับประเทศนะครับเป็นคดีลับพิเศษนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้จับกุมแล้วยี่สิบเอ็ดคนยังเหลือผู้ร่วมขบวนการอีกหลายคนนะครับที่ยังตามจับอยู่
ค่ะ
ในกลุ่มนี้มีพนักงานบัญชีธนาคารข้าราชการชั้นสูงและตำรวจอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ
อืม คุณต้องเก็บความลับนี้ภายในเจ็ดวันนะครับห้ามแพร่งพรายให้ใครรู้ ไม่ว่าจะพี่น้องคุณพ่อแม่พี่น้องคุณอะไรอย่างนี้ห้าม
ค่ะ
แพร่งพรายคดีนี้ออกไปนะครับ
ค่ะ
ถ้าแจ้งเรื่องนี้ออกไปทำให้ขบวนการนี้ไหวตัวหรือหลบหนีได้ทัน คุณกับคนที่คุณแจ้งจะมีโทษจำคุก สามถึงสิบ ปีคุณเข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะ
คุณเข้าใจว่าอะไรครับ
เข้าใจว่าต้องเก็บข้อมูลเรื่องนี้เป็นความลับอะค่ะ
อืม
ห้ามแพร่งพราย
มันจะเป็นผลดีต่อตัวคุณนะครับมันจะเป็นผลดีต่อตัวคุณ
ค่ะ ค่ะ แล้วต้องต้องทำยังไงอีกบ้างคะ
อืมคุณต้องให้ ความ อืมเดี๋ยวผมจะ อ่านให้ฟังนะครับว่าคุณต้องทำยังไงบ้าง
ค่ะ
อืม คุณต้องให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่นะครับในการตรวจสอบ
ค่ะ
อืม
ให้ความร่วมมือยังไงคะ
ตอนนี้ ตอนนี้เบื้องต้นมีคำสั่งให้ทำการตรวจสอบบัญชีทางการเงินอย่างละเอียดนะครับของคุณอย่างละเอียด
ค่ะ
อืมนำบัญชีของคุณที่เปิดใช้งานเองอย่างถูกต้องตามกฎหมายมาแจ้ง กับทางเจ้าหน้าที่ทุกบัญชีนะครับถ้าบัญชีไหนปกปิดไม่แจ้งให้ทางเจ้าหน้าที่ถ้าทางเจ้าหน้าที่ตรวจพบ ทางเจ้าหน้าที่จะอายัดบัญชีไว้ทั้งหมด เพื่อตรวจสอบนะครับ อ่าตอนนี้คุณต้องแจ้งบัญชีที่คุณเปิดใช้งานเองอย่างถูกต้องตามกฎหมายมาแจ้งก่อนนะครับ อืมเบื้องต้นผมได้ลงรายละเอียดไว้แล้วนะครับลงบันทึกประจำวันเรียบร้อยไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อ่าเพราะว่านายผมเนี่ย รับดูแลเรื่องนี้อยู่นะครับคดีนี้อยู่ คุณต้องการความช่วยเหลือจากเรื่องนี้ไหมครับ
ก็อยากได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องกฎหมายอะค่ะ
อืม อืมงั้นเดี๋ยวผมจะลองไปดูที่ห้องนายนะครับว่าเขาเขาอยู่หรือเปล่า รอสักครู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับ อ่ะสักครู่นะ
ค่ะ
นายครับ นายครับ อ่า มีผู้ต้องการความช่วยเหลือครับคดีของนายอหลงแซ่หวังครับ เขามาแจ้งว่าถูกแอบอ้างชื่อครับ เลยพัวพันคดีนี้ เขาต้องการความช่วยเหลือจากนายครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ คุณมุทิตานะครับ
เออ ใช่ค่ะ
ครับผม
เออแล้ว
อ่า
ค่ะ
ในเบื้องในเบื้องต้นนะครับ ในข้อมูลนะครับ ตอนนี้คุณมีคดีพัวพันการฟอกเงินนะครับ
ค่ะ
นะครับ คุณรู้ตัวบ้างไหมอะ
เพิ่งทราบเนี่ยค่ะตกใจมากเลย
คุณรู้จักนายอาหลงแซ่หวังหรือเปล่าหรือเปล่าครับ
ไม่รู้จักค่ะเพราะว่าไม่ค่อยได้ตามข่าวอะไรคือคือไม่ถนัดเรื่องโซเชียลไม่ได้ตามเรื่องอะไรเลยค่ะทำมาหากินอย่างเดียวเลย
นายอาหลงแซ่หวังนะครับ ให้คำกล่าวหาคุณว่าคุณขายบัญชีเขา และรับเงินส่วนแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เรายังหาที่ไปที่มาของบัญชีนี้ยังไม่ได้นะครับ
ค่ะ
คุณยินยอมให้ความร่วมมือกับทางเราใช่ไหมครับ
ยินดีค่ะ
นะครับ ในเบื้องต้นนะครับ ฐานความผิดการฟอกเงินนะครับ สมคบ ฟอกเงินนะครับ มีโทษปรับระหว่าง สองหมื่น ถึง สองแสน บาทนะครับ จำคุก
ค่ะ
หนึ่ง ปีถึง สิบ ปีนะครับ อายุความ สิบห้า ปี
ค่ะ
นะครับ ในในเบื้องต้นนะครับ
ค่ะ
อ่า คุณยินยอมให้ความร่วมมือกับทางเราใช่ไหมครับ
ยินดีค่ะยินดี
อ่า โอเคครับ ต่อสักครู่หนึ่ง มีแอปธนาคารหรือเปล่าครับ ในเบื้องต้น
มีแอปธนาคารไหม มีค่ะ
ช่วยแคปหน้าแอปนะครับ ยอดเงินปัจจุบันนะครับ ส่งให้ให้ผมด้วยนะครับทางไลน์
อืมทำไมทำไมต้อง
ครับ
แคปให้อะคะ
เราจะยื่นเรื่องนะครับ ส่งให้ปปงตรวจสอบนะครับ
อืม ไม่จริงๆก็คือเหมือนพอให้คำยินยอมแล้วเนี่ยทางตำรวจน่าจะไปเดินต่อได้เองนะคะเรื่องขอ statement
ค่ะ
พอดีแอปไม่ได้อยู่กับตัวค่ะ
อ๋อแอปไม่ได้อยู่กับตัวนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าบัญชีที่ส่งเข้ามานะครับ มีเท่านี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไม่มีบัญชีที่ปกปิดนะ
ใช่ค่ะ คือ บัญชีอื่นไม่แน่ใจแต่ที่พอจำได้ก็มีเท่านี้ค่ะ
อืมครับผม ครับ เดี๋ยวเราอ่ะรอเอกสารทางปปงสักครู่นะครับ
ได้ค่ะ
นะครับ ในการตรวจสอบบัญชีของคุณนะครับ
ค่ะ
คุณถือสายรอสักครู่หนึ่งครับ ยอดบัญชีตามนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวเราทำตรวจสอบนะครับ บัญชีกสิกรไทยทหารไทยของกรุงไทยนะครับ
ค่ะ
สามารถบอกเลขบัญชีได้ไหมครับ
คือจำไม่ได้เลยปกติก็ไม่ค่อยได้เดินบัญชีเองอะค่ะ
อ๋อไม่อ่าใช่ครับ อันนี้เรารับเรื่องส่งปปงเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
นะครับ
สามารถวางสายได้เลยเหรอคะหรือยังไง
มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ อ่าใช่ครับ
อ๋อโอเค เขามีจริงๆแล้วคือเบอร์โทรศัพท์เราอย่างเดียวเท่านั้นเลยค่ะ เบอร์โทรศัพท์อย่างเดียวเลยอย่างอื่นไม่มีเลยนะคะ แล้วก็เขามาถามที่เราตามที่เราต่อ
ก็ฟังไว้เพื่อเป็นอุทาหรณ์สิได้บ่ตกเป็นเหยื่อ สรุปก็คือ แก๊งนี้สิรู้แค่เบอร์โทรเราแล้วก็หลอกล่อให้เราเปิดเผยข้อมูลส่วนตัว สุดท้าย ก็หลอกให้โอนเงิน ก็เป็นอุทาหรณ์บ่ต้องรับเบอร์โทรแปลกๆถ้ารับแล้ว ถ้ารับแล้วก็ควรมีหมู่อยู่นำและบ่ โอนเงินให้ไผง่ายๆไผมีความคิดเห็นเป็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้าจะมาพบกันใหม่สวัสดีครับ